มิสเตอร์ปรสิต นายน่ะไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีเท้า แต่นายไปใส่ชุดได้ ความสามารถพิเศษเสียจริง ใช่ ว้า ถ้ามีถุงมือยิ่งจะดี มีถุงมือบ้างวะ แต่ฉันมีร่มชูชีพ ว้าฮ่าฮ่า ดีใช่ไหม ดี มากเลย ใช่เหรอ ใช่ เฮ้ย มิสเตอร์เซเว่น เอาขายเตรียมลำโพงมา ครับท่าน เมื่อกี้สั่งรังคนไว้ แล้ว ฟัง โอ้แม่นดีจะทำอะไรอีกพอดี ผมดีใจท่าน จริงเหรอ ใจเนาะ เลือกจริง เตอร์ โง่ เออ ว้าอ้อ บ้านนี้จะพัง พินาศ ตูม ที ตี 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 เรียบร้อยแล้วชั้นหนึ่ง จูม บ้านนี้จะพังลงมา ทางเลือกสุดท้าย เกิด ไม่มีใครหวาดกลัว แกหรอกก็ได้ แกมันก็แค่ไอ้หนูใช้ผลปีศาจ ใช่ไหม คอกก็ได้ แกมันก็แค่ ไอ้หนู ใช้ผลปีศาจเท่านั้นแหละ แกไม่มีอะไรดี ไปซะทุกอย่าง หรอกใช่ไหม แกมันก็แค่ ไอ้หนูคนหนึ่ง ที่อายุสี่สิบกว่า ว้าว บ้านฉัน ไม่เอานะ พอกันดี อึกอึกเกลือ นี่ก่อน แหละ ดีจริงดีจริง ส่วนตาแกนี่ ผมจัดการเอง เฮ้ย เออ เอ๊ะ ไม่เอาไม่เอาควบคุมแขนมา อือ อ้วก อ้วก จิว รีเซ็ตร่างกาย เออ ผมเชื่อแก โอ้ เออ เออ เขาไม่ไหวแล้ว แกมันก็แค่ ไอ ตะแก่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ วะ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  ว้า บ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย มันบ้าอะไรเนี่ย นั่นสิครับท่าน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้สิ หยุด เกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้นั่นอยู่ไหน มิสเตอร์ปรสิต ไม่รู้ครับท่าน มันอยู่ไหน เราจะเสียคนดีๆไป ไปนะ ก็เก่งมากเลยนะท่าน เขาจะรอดไม่ได้ ท่านควรจะดูข้างหลังเขานะ นั่นเหรอ ข้าอยู่นี่ เย้ อ้าวอยู่นี่ไม่บอก ฉันไปเจอชุดใหม่อยู่ระหว่างทาง โอ้ย ชุดนี้แข็งแกร่งกว่าแน่นอน อุ้ยเผลอทำขาหลุด อืม ลูกน้องฝีมือดีจริง ว้าฮ่าฮ่า ตึกนี้มันถล่มไป อย่างง่ายดาย ตุ้ม ตุ้ม เอ๊ะ เล่นไม่ได้ เออ อะ อะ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  เออ อะไรเนี่ย แหวะ แต่แกนี่ฉันจัดการเอง เออ ซื้อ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  เออ ความหวังสุดท้าย แล้ว เยอะ ตุ้ม อืม นี่มันฉันตัวปลอม นี่ฉันตัวจริง โป้ง เออ มันเป็นเครื่องมือ ฉันเอาไว้ทำร้าย ตุ้ม ยะ อืออือ ตุ้ม บัง เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย มันอยู่ไหนกัน กระโดด ระเบิด จึ๊บ แอบ ตุ๊บ เฮ้ยอยู่ เกือบแล้ว รีบสิ เอาละเอาละหมดหนทางแล้ว ใต้น้ำลึกสุด ย่า สุดยอดพลเรือโท มนุษย์ยักษ์ มนุษย์ยักษ์มันมีพลเรือโทบอกว่า จึง อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรระเบิดเออเออ เจอเซเว่น เฮ้ย เจ็บเลย โอ้อะ ใครกล้าดิ หายไปไหน อะไรเนี่ย เอะเอะ ปกจริง นี่พลังแกเหรอ พลังแกเหรอ เอ๊ะ จุดได้แล้ว คอกได ไอ้นู้นนักสู้แกไม่ตายกันเหรอ มัด วันเออ เฮ้ยชิ ฉันแกเป็นคนทำระเบิด เธอเซเว่นเหรอ ไม่ฉันจุดเอง นี่ บอกใช้พลังโทอ้วนมาตีไว้ อีอี ไว้ เอื้อ โอ้ เชี่ย เออ เออ ขาฉัน แกไม่ตายเหรอชิ เฮ้ย ไม่ตายซะเถอะ เออ โอ้ ขอพิษ เออ โอ้โห ท่านครับ อะไร ขอกลับไปพักก่อนได้ไหม เฮ้ย หมก เออว่าแต่ ย่า ฮะ เออ โอ้ นี่คือวิธีการกำจัดแก เออ จบกันที พระเอกต้องจัดการ เอกแล้วสิ แบก อ่าเหนื่อย วิธี ของกูได้ จอดยังไง ย่อ ขาด้วนไปแล้ว ชีด ขาด้วน เออ เออ อ่า ไว้คนเดียว ไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร ใครฉันก็ไม่กลัว ไม่กลัวฉันเหรอ เฮ้ยอือ คิดว่าแก จะตายไปแล้ว ไม่ก็สลบจนเข้าห้องพยาบาล ได้ แต่ แกก็ รอด มัด เล็ก ข้าไม่กลัว ครับไม่เจ็บ ว้าย อยู่ทำไมขาฉันหัก ฉันไม่มีขานะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน การใส่ชุดเกราะในเกม Melon Playground ต่อให้ ไม่มีขาหรือ ไม่มีแขนก็คือจะ มันก็จะรู้สึกเหมือนมีแขนเลยอะ แล้วเราต่อยไปมันก็จะเจ็บเหมือนมีแขนนั่นแหละ ความรู้ใหม่ อีก อือ แกก็ยังไง มาไปเถอะพลเรือตี อย่างน้อยแกก็ไม่เรียกพลเรือโทเหมือนหัวหน้าแก อย่าไปว่าเขา เอือ เฮ้ย อย่า ฮะ หลบทำไม เฮ้ย ให้ฉันเตะไงจ๊ะ ขาแกด้วนทั้งคู่แล้ว ว้า อือ งง ไม่รู้แล้วว่าฉันเป็นใคร มาฉันออกจากตรงนี้ ฉัน แพ้เหรอ ไม่ใช่ไง มันเป็นวันที่แกแพ้ เป็นวันที่แก อ่อนแอ อ่อนแอยังไง จืดมาแล้วครับท่าน ผมเจ็บขามาก แต่อย่างน้อยขาผมก็ไม่ขาด ยา ไวเลสของมีกิบิดี้แมน เดี๋ยวจะกิบิดี้แมนแบบ นู้นเนี่ย เออ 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 ปากไปนะ แต่แกก็สู้ฉันไม่ได้ แล้วนี่อะไร สู้แกไม่ได้ แต่แกกลับมานอน ซื้อมืออยู่ตรงนี้ ว้า แกน่ะนอนบื้อตรงนี้ เออ จะเซเว่น หายไปไหน ไม่นะ ถูกอีกทับ เออ เออมันแปลก เออนะ ฮะ ยัง หมา อีอีเยอะปองอ่ะ มากันแล้วเหรอไอ้หุ่นเหล็ก ใช่สิ โอ้ แกบังอาจทำบ้าแล้วเฮ้ยเออเออ ฮึ ฮึหลบได้ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทันแกอ้าก เออ สวยแล้วเออ ไม่นะ จุด บัง ฮะ ไม่นะ เออ โอ้เกือบไปแล้ว ตูม โอ้โชคดีมาก แกนั่งตายไปแล้วพ่อ เฮ้ย พ่อแกตาย ว้าข้ามาช่วยแล้วใครอีก เพื่อน สมัยที่เขา ยังซ้อมต่อสู้อยู่ ตอนนี้ ไม่ ฉันไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว ฉันมีพลัง จิตจิตจิต how to ทำ คือเราจะให้เขา ถือปืนไฟไว้ ก็ ปรับปืนไฟเป็น อะไรเล็กๆสุดๆเลย ก็ให้เขาถือ จากนั้นก็เซฟ จะเชื่ออะไร พอเก้น พอเก้น โนพอเก้น แกจะเผาฉันทำไม จำไม่ได้เหรอตอนที่เราฝึกไฟน่ะ ฉันก็เลยเอาพลังไฟ มาฝึกไงล่ะ แกนี่มันโง่ซะจริง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถูกไฟครอบ ขอโทษนะ ตูม ตูม พลัง ปืนไฟเล็กๆของฉัน นี่แหละจ๊ะ โอ้ ศัตรูครั้งนี้ เทพจะสลัดเลยเหรอ เพื่อนฉันไปมีปัญหาอะไรกับแก แกไม่มีปัญหาอะไรกับเพื่อนฉัน ไม่เป็นไร โอ้ จิตเทพจะสลัด พอเก้น ยี่เสียเวลาไปทำชื่อ มา เทพเหมือนกัน คนที่กำจัดแก คือฉัน เย้ เฮ้ย ว้า แกยังกระจอกเกินไปกว่าที่จะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดได้ ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว แกยังไม่เหมาะกับตำแหน่ง เออ ฮะ เสร็จแล้ว เฮ้ยตรงนี้แหละ แก เอ๊ะ โอ้ย อืม แหละ เอ้ย คอหักไปสิ ฉันไม่อยากตาย เฮ้ยไปก่อน ไม่นะครับท่าน เด็ก กว่า ผมไปคอไปแล้วฉัน ท่าน ท่านก็ได้ ไม่ ท่านก็ก็ได้ ไม่อือ เอออ่ะ เออ ท่านก็ก็ได้ ขอยารักษาไปก่อน เออ เอา มาหาเวียเออ เดี๋ยวมิสเตอร์เซเว่นขาดได้ขาดแล้ว ครับท่าน เอ้ย เออ ห้ามบาดเจ็บสาหัสนะครับ ไม่เป็นไร พอ ไม่มีใคร ฉันได้ โอ้ไม่นะพอดีวันนั้นน่ะฉันลืมสเก็ตบอร์ดไว้ในนี้บ้านนี้พังอีกแล้วเหรอ ฉันลืมสเก็ตบอร์ดไว้นะ เดี๋ยว นี่มัน คนของตัวตลก ใช่ตอนที่ฉันมาที่นี่ฉัน ก็ ลืมสเก็ตบอร์ดไว้นะ แต่ฉันกำจัดแกได้ ก็จะกลาย เป็น เจ็ดเทพโจรสลัดที่จะแข็งแกร่งกว่าหัวหน้าฉันหน่อย ภาพฉันตอนนี้สิ ว้า ไม้หักไปสิ หนูกูเสียจริง ทิ้ง ทิ้ง ตอนนี้จะเอากันไปแล้ว ช่วยด้วย แก รอด เออ เจอเซเว่น จิ้ว ตูมแกยังไม่ตาย เออ ขอบคุณพระเจ้าช่วย ขอบคุณพระเจ้า ฉันรอด ตาย แหละ แล้วมิสเตอร์ปรสิตล่ะ ไม่นะ ตายแล้วมัน โดนไฟครอบขนาดนี้ จะตายก็บ้าแล้ว แสดงว่า เจ้าจะเข้าข้างมัน แกไม่เสียใจบ้างเลยเหรอ ที่ทำเรื่อง แกฆ่าคนที่ฉันสร้าง อย่างเจ้าพวกหุ่นเหล็กพวกนั้น จะทำไมอ่ะเราแค่หุ่นเหล็กกระจอกกระจอก ตัวนึงเท่านั้น มันเป็นผลงานของฉัน ฉันทำเอง มาลูกน้องฉันไว้ ทิ้ง ปรสิต กูอยาก ไม่ได้ผลหรอก ฉันใส่ ว่า เขาสัญญาแล้วว่าจะเคารพฉันตลอดไป ไม่ว่าเขาจะโดนควบคุมหรือโดนอะไรก็ตาม เขาก็จะพยายามไม่ทำร้ายฉัน เย้ ดมดม yes yes ฉันไม่ยอมไปแกฆ่าถึงง่ายๆหรอก ผลงานของฉัน อะไรต่างๆของฉัน ฉันไม่ยอมให้แก ฆ่า ง่ายๆหรอกนะ ดอม ดอม yes yes ฉันจะฆ่าแกแทน นี่คือวาระสุดท้าย ของแก ก็จบกันไปแล้วสำหรับ อี พี ที่หก ซึ่งโคโคไดเนี่ย ก็บาดเจ็บอย่างหนัก จนเจอเจ้าด็อกเตอร์ดอมดอมยิดยิดเนี่ย ไป กำจัดโคโคไดในร่างบาดเจ็บ ในการ พูดสกิบิดีดอมดอมเย็ดเย็ด ใส่เจ้า โคโคไดแล้วก็เอาหัวชนไปหนึ่งทีจนหัวโคโคไดหล่น จะเป็นยังไงตอนต่อไป ตามดูกัน เจ้าตอนนี้ศพของเจ้าเมลอนก็ได้หายไป ที่ถูกไฟคลอกอะ มีโอกาสไหมที่เมลอนจะรอด อันนี้ก็ยังไม่มีใครบ่นเลย ไม่ได้คอมเมนต์ไปแล้วว่าไม่ค่าเท่ากับหนึ่งแล้วบวกเท่ากับสอง ก็ไม่มีใครทำ ไม่มีใครคอมเมนต์ ก็เลยมาทำ อี พี หก แทน จะเป็นยังไงตอนต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไม่มีอะไร ประกาศ บ๊ายบาย ปองปอง เอ้ย เจ็บ เออนั่นก็ได้ จะแพ้แบบนี้ไม่ได้ ไปตายซะยี่